สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาหาเก็บเห็ดคือเก่าครับ มาหามื้อนี้ว่าสิมาเลาะเบิ่งเห็ดตะไคร้ครับพี่น้องมากับอีแม่มาสวยๆกันครับมานี่นี่แหละครับผม นี่ปลาเห็ดแล้วครับฮอดแล้วครับปลาเห็ดตะไคร้นะครับ เดี๋ยวที่เป็นจังไดไปครับผม
เก็บก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
พ่อเห็ดหาดเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีดก่อน
โอ้กำลังงาม
กวางตัวได้เห็ดนาเลกวางเห็ดนาเล
กำลังงามเลยครับ
หาหมูมันกวางมาหาหมูมันนี่เห็ดพ่อเห็ดนาเลโซกเห็ดนาเลเห็ดละโงกไว้แล้วพี่น้อง
เห็ดนั่นแหละเห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งอ่ะ
ใช่
อันนั้นอ่ะ
โอ้ยหอยเลียวกินตัวเนี่ยพัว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 
อืมอ๋อ
เหยียบบ่
ไม่เหยียบ
โอ้ยนาเล็กเป็นมือนาเล็กเป็นมือพูดหมดเดียว
มาเนี่ย
ใช่
เนี่ยจุ่มเลยนะ
อันนี้บัวเมียนด้วยเนี่ย
เออนี่เราไม่เอาสองดอกข้างกันมั้งนะ
อ๋อคือตาดีแท้
เอาคนมันเจ้าก็ได้
อืมเสร็จละ <laughs> มันคักมันเนี่ยแต่มันอยู่ในไตใบตองพุ่นเนาะไตขอนไม้พุ่นเนาะ
แกนตั้งเลยเนาะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดบ่ถือฝนมันได้แกนดอกนี้อันนั้นจัง
เท่าแล้ว
เบิดไปตัว
กูระดอกถึงถึงหัวไปโอ้ครับพี่น้องเห็ดทันแต่ดอกแม่เออเห็ด
ห้าดอกห้าดอก
กำลังขึ้นเลยครับผมเห็ดทันเห็ดทันอันนี้เห็ดทันครับ
ทานแท้ตัวเนี่ย
โอ้เป็นทันสั่งวะ
บ่ทานธรรมดาตัวเนี่ย
บ่
ทานสร้างมันบ่แซ่บหรอก
โอเค
ทานนี่มันเป็นทานธรรมดา
เอาไปต่อครับพี่น้องหายครับอีเมียพ่อเห็ดบักบกอันนั่นครับผมบักบกอัน
บกมันร้อนแล้วเนี่ยเสียไปใส่ข้าวสาก
ใช้ขอสากครับบุญขอสากบุญบุญยังไงเอ็นว่าบุญยังไงบุญขอสากกันที
เออกระบุญข้าวสากนี่
บักบกเอามาใช้ขอสากครับชิ้นหน้าที
สินยังอีกสินเดียวสินสิฮอดนี่บ่แม่นสินสินหนาก็แม่น
เดี๋ยวบักบกไม้ครับ
ได้เห็นหยังเนี่ยเก็บบักบกไหมเก็บบักบกไปไว้ถ้าใส่ข้าวสากมันร้อนหรอแม่
บุกไหมวะแม่
อืม ไม่ละมันหลอนแล้วเนี่ย บ่มีมีดพาเบิ่ง เอาละเอามีดต้องใส่มีด
พี่น้องครับไอ้พ่อเห็ดปวกครับ เมียนะพ่อเห็ดปวก เห็ดปวกกันไหม
เห็ดปวกขาว
อืมเห็ดปวกขาวครับผม
เห็ดปวกขาวเห็ดปวกขาว
โอ้ เห็ดปวกขาว
นั่นเห็ดปวกขาว
ว่ามันนี่มากเลยเมียคือมันเนาะ
มัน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 
มาเห็นเห็ดตะไคร้กับเห็ดปวก เห็ดตะไคร้ก็สวยๆครับ งามๆเลย
หาหมูมันได้กว่าง คือเท่านี้ปะ เป็นไปได้
ถึงเมียสั้นครับเราไม่เคยเห็น
ไปอีกแล้วแม่กับลูกบัดนี้เนาะ ขึ้นผู้สวยลายมือนี่
<laughs> เป็นยังมา
ไปทำบุญเอากระดูกพ่อใหญ่แม่ใหญ่เข้าธาตุอยู่ ขึ้นผู้หาโมงเนาะ
<laughs> เอา ไปกันต่อครับ
ที่สามตัวเนี่ย
หาไปอีกกู อู้ตัวนี้ก็งามมา กำลังขึ้นครับพี่น้องกำลังขึ้น
ใช่ เนี่ย นี่ก็ออกเลยนี่เขาก็
ขึ้น นี่นะครับ
เป็นคนกันนะเอา <laughs> ห้าคนหิน
เอาเสียมกลเลยครับ
ขายังยาวอยู่เลยน่ะ
เป็นพวกไฟวะที่มา
เห็ดปวกฝ่ายตัวนี่แม่คันเห็ดปวกจิกมันดอกหน่อยก็นี่
เนี่ย พอเห็นอะไรครับพี่น้อง อีกแล้วหมูนี่หมูใหญ่นะครับ ประมาณสิบกว่าดอกครับคิดว่าขึ้นหาเบิ่งดู
เอามันก็หาโดยเปียงสิไปทางใด
นี่ ขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ย
อืม น่าแหลหมู ให้มันเป็นเสียบ่ต้องปาดมันขึ้นเบิดดอก
เขียนลมด้วย นาแหลมู นี่เหรอ นี่เหรอ โอ้แป๊บเดียวอยู่ติดเครื่องตาเราเลย ที่ฮอดหมองจุดหมายวันนี้มันอยู่บ่เต็มตาก่อนสติ อืมสวยๆครับ
จะได้เหลียตาเด้อมื้อนี้
นี่จะเห็นอะไรเลยครับล้วนๆเลย ใครเลยไหม จูมา
ถูกมัน ใส่อีก
นี่นี่นี่ เพื่อพลาเนี่ย
เปลือกพาลา
โอ้มันดันใหม่ขึ้นมาเลยเนาะ <laughs> สวย
ตะพุดตะพืออันนี้เพิ่นเอื้อนเห็ดตะพุดตะพือ
ตีไหนดอกนึงอ่ะ
ใช่
เนี่ย เออ อันนี้ปลาเห็ดรวม เอาโอเคครับผมไปหาเบิ่งอีกตัว เอา
อยู่ใส่ตัว
เดี๋ยวหาหมูก่อน
คือเป็นตัวมีมูเถอะ
เออยังไม่อยู่เนี่ย อืม
เพิ่นสิมีบ่ มีสองดอก
มีสองดอก
ได้เห็ดนาแล
อืม
ได้สองดอก
โอ้ งามๆเลยครับสดๆว้าย แป๊บเดียวแม่กูล่ะ <laughs> สองสามโมงอยู่เครื่องตาแล้วหอดไปเห็ดตะไคร้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับไปเห็ดตะไคร้ครับ ขึ้นมาก็เห็นอีกตะไคร้อีกสามดอกครับผม อืมจุ่มๆครับ เห็ดตะไคร้ครับ ตะไคร้สามดอก ครับ อ้วนๆเลยครับ เห็ดตะไคร้สามดอกนะครับ อืมหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย ว้า ไข่อ้วนใหญ่เลยโอ้โหไข่เดียก็กินครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาไปก่อนครับ เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้ใหญ่ห่วย
เห็ดตะไคร้ใหญ่ครับ <laughs> เออ
ที่ละ มันก็โพเด้อ มันเฮาบ่มาก็ซุ่มไตละมื้อแลงกันวะ
แม่น กับป้ายตะไคร้น้องมือ
แต่จังว่าต้นนี้แม่กว่าแล้วเบิ่งอยู่นำกันสามดอกตะไคร้อยู่นี่สองดอก มองนี่เป็นละโงกนี่
เอา เอาไหม
อันนี้แม่ไข่มันบ่
อันกูกูตัวนั้นน่ะกูว่ากูเห็นอยู่
บ่รู้ ไข่หยังวะ
เอาอันนี้ก่อน
ใส่เห็ดตะไคร้
ใครเห็นตะไคร้เห็นตะขาวไหมผมเห็นแล้ว
ใส่เห็ดตะไคร้ใส่เห็ดตะขาวน่ะบ่แม่นคันว่าหน้าขาวคือใหญ่แท้เอาใส่ต่างหากนี่เอาเห็ดเผือกอันนั้นมางามแท้แม่
แล้วโงกโอ้ยยังงามเลยว่ะ
เพิ่นออกละ
ออกลา
ดอกนี่ล่ะก็มู
ถือกินอีกแล้ว
สองดอก ยังหลงเหลียยังหลงเหลีย
ตะไคร้ครับ นี่บัวแม่
หารถวางป้าเห็ดตะไคร้ล่ะนี่
เจอเห็ดตะไคร้อีกดอกแล้วครับผม นี่เห็ดตะไคร้ จุ่มๆครับ โอ้หอมครับเห็ดตะไคร้ครับ สวยงามเลยครับ ไปตะไคร้ มาหาตะไคร้เห็นเห็ดละโงกครับพี่น้อง นี่เป็นดอก อืมเห็ดละโงกครับ อ้วนเลยวะ นี่ครับ จุ่มๆยังเลย สิบ ครับ ปลาเห็ดตะไคร้เลยนะครับเป็นแปลนครับ กำลังหาลงภูครับผม แต่ว่าเบิ่งแล้วเตรียมตาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดตะไคร้เห็ด กอ เห็ดนาแลครับผม ลงภูแล้วลงภูแล้ว มื้อนี้อีเมียเรามาครับได้เห็ดปวกเลยครับผม แม่รู้ไหม นี่ครับ เห็ดปวกแม่เห็ดปวกยังไง
เห็ดปวกไฟ
เห็ดปวกไฟครับผมพี่น้องได้หมูบักไงหนึ่งเลยครับ นี่ครับอันนี้เห็ดกอเห็ดตะไคร้เห็ดนาเลยครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ